ราชพฤกษ์โมเดลกันไปแล้วนะที่
ครับ
ใช
ตำรวจจับมัน่ได้ประมาณ 400 กว่าคนนะฮะ
ค่ะ
257 คัน
ใช่ครับ
ไปดูคุณเนวินชิดชอบดีกว่า เพราะว่าเขาจัดการปัญหาเด็กแว้นในบุรีรัมย์อย่างไรครับคุณเฟื่องระดา
ใช่นะคะปัญหาเด็กแว้นเนี่ยบอกเลยว่าทุกภาคส่วนเขามีความเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะผู้ใช้รถผู้ใช้ถนนนะคะตำรวจเนี่ยตั้งด่านสกัดใช่ไหมแต่ว่าคุณเนวินชิดชอบนะคะเขาเห็นต่างเขาบอกว่าจะต้องมีวิธีจัดการกับเด็กแว้นแบบใหม่ห้ามยังไงก็เรียกได้ว่ายังไงก็ต้องออกมาขับอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นจัดไปเลย
ใช่ครับ
บุรีรัมย์โมเดลนั่นเองนะคะแบบเนวินสไตล์ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ นายเนวินชิดชอบนะคะประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบอกว่าการแก้ปัญหาเด็กชอบขี่รถจักรยานยนต์เร็วๆไม่ใช่แก้โดยเอาตำรวจไปไล่จับค่ะ
ครับ
แต่ต้องให้ตำรวจมาช่วยจัดระเบียบแล้วก็หาที่ให้พวกเขาได้วิ่งแทน ปัญหาเด็กแว้นนะคะจะทุเลาเบาบางบนท้องถนนสาธารณะหากมีระบบรูปแบบการจัดการอย่างสร้างสรรค์ดังนั้นจึงปฏิรูปวงการแว้นในจังหวัดบุรีรัมย์เลยค่ะ
ครับ
ด้วยแนวคิดแบบเนวินสไตล์นี่คือแบ่ง track ทางตรงของสนามช้าง International Circuit นะคะแล้วก็เนรมิตเป็นเลนให้เด็กไทยหัวใจรักความเร็วเนี่ยได้ประลองความเร็วทุกวันศุกร์ทำให้เป็นทางการกันไปเลย
ครับ นี่ เมื่อกี้นึกว่านักซิ่งที่ไหนคุณเนวินขี่จักรยานยนต์เมื่อกี้นะ
นี่
นี่
ฮะมาเท่นะ
<laughs> ฮะ
ตัวเองเลยนะคะแต่ว่าการที่จัดระเบียบให้แบบนี้แล้วเนี่ยต้องปฏิบัติตามกติกากัน
ครับ
มีกติกาง่ายๆอยู่3ข้อค่ะก็คือ1ให้สวมหมวกกันน็อกขณะซิ่งทุกครั้ง2ต้องสวมรองเท้าผ้าใบหรือหุ้มส้นเข้าสนามเท่านั้น
อืม
แล้วก็3ห้ามไปซิ่งตามถนนหลวงอีกไม่อย่างนั้นจะยกเลิกจัดงานทันทีและทางนี้แอบมีโบนัสให้ด้วยนะคะบอกว่าถ้าทุกคนทำตามกติกาอย่างเคร่งครัดก็พร้อมที่จะพิจารณาเพิ่มวันซิ่งนอกจากวันศุกร์อีก1วันด้วย
ครับ จัดให้มีสนามแข่งเป็นจริงเป็นจังเป็นเรื่องเป็นราวซะเลยนะฮะ
นี่
คุณเนวินนี่เขาจอมไอเดียเหมือนกัน
ฮะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เห็นเด็กตีกันนะครับไม่ว่าจะงานไหนก็ตามสงกรานต์ลอยกระทงเนี่ยจับขึ้นเวทีเลย
ใช่
อยากตีกันนักใช่ไหมมาชกกันบนเวทีให้มีกติกามารยาทกันเลยและคราวนี้ก็นี่เลยจัดสนามให้นักแข่งรถเนี่ยได้ใช้กันเลยดูสิคนเยอะมาก
คือแกกล้าบู๊ออกมาจับไมค์พูดกับคนไง
เออครับ อืม
นะอันนี้ใช้ทักษะตอนเป็นนักการเมืองนั่นแหละแต่ก็เอามาเป็นไอเดียสร้างสรรค์นะครับจริงๆชาวเน็ตก็ชื่นชมคุณเนวินมาก
ครับ ครับ
ก่อนหน้านี้ในบทบาทนักการเมืองนี้ไม่เคยชื่นชมเลยฮะ <laughs> พอมาออกมาอยู่ในบทบาทของการเป็นประธานของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยแล้วก็จัดงานบ่อยนะฮะ
ใช่ครับ จัดงานบ่อย
สงกรานต์คอนเสิร์ตอะไรต่างๆมากมายเด็กตีกันเมื่อไหร่แกจับขึ้นเวทีเลยและแกเป็นกรรมการเองเลยนะ
ใช่ครับ แกมีวิธีจัดการที่ชัดเจนนะแต่ว่า
ที่เจ๋งก็คือพอต่อยกันเสร็จเรียบร้อยเนี่ยแกสอนด้วย
ครับ
คือแกชี้หน้าสอนเลยแล้วก็วิดีโอที่ถ่ายไว้นี่ก็ถ่ายแบบผู้สังเกตการณ์นะฮะ
อือฮึ ครับ
ก็เป็นกล้องจากโทรศัพท์มือถือแล้วก็พออัปโหลดเข้าไปในอินเทอร์เน็ตคราใดก็เป็นที่ฮือฮา
อือฮึ
นะก็ต้องชื่นชมในไอเดียและวิธีการจัดการคนนะครับซึ่งคุณเนวินก็ มีประสบการณ์อย่างโชคโชน แล้วก็มีความสามารถในเรื่องนี้จริงๆ
ครับ แต่ดูในภาพสิครับไม่คิดว่าจะมีโอ้โหคนรัก แข่งขันความเร็วกันเยอะนะครับคนที่พื้นที่แล้วก็มีคนมาเชียร์มาดูด้วยนะนี่
ฮะ
แข่งในสนามแบบนี้ดูเท่ถ้าเขาจัดไว้ให้เป็นที่เป็นทางจะดูเท่
มีคน